เทหน้าตัก อากราบสวัสดีนะครับผมขอต้อนรับ comeback กลับมาสู่คลิปโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้ที่รายการ Triton Million A Helping Hand for Charity Poker เหมือนเดิม buy-in คนละ 40 ล้านบาทครับเริ่มเกมมาพี่วูมีคู่ 8 อยู่ตำแหน่ง Under the Gun บวก 1 เล่นอยู่แล้วแหละครับ เปิด raise ไปปกติ 25,000 ชิป โอ้โห ที่เหลือหมอบหมอบหมอบมาถึงพี่เพชรอยู่ตำแหน่ง cut-off ถือไพ่ A8 สูตรพี่เพชรยังไงครับ จัดการ three-bet ไปเบาๆครับ 87,000 ชิป โอ้โห คนข้างหลังเจอเล่นใหญ่แบบนี้ไม่ไหวครับหมอบหมอบหมอบกันหมดครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยไพ่ A8 สูตรอาจจะไม่ใช่ไพ่ที่ดีสุด แต่ก็ถือว่า three-bet ได้ พี่บูคิดไม่นานครับ call ไปตามเล่นที่ flop กันต่ออ่ะ flop เปิดออกมาเป็น 5 king 6 มีโพดำ2ใบครับ พี่บูเช็คไปอย่างรวดเร็วไพ่เนี่ยต้องบอกว่าเข้าทางพี่เพชรใช้ได้เพราะพี่แกมี flush draw พี่เพชรจัดให้ครับ 4-bet ออกไปเบาๆประมาณ1ส่วน4ของ pot เพราะค่อนข้างได้เปรียบเรื่องตำแหน่งและเรื่อง range ไพ่พี่บูเจอ bet เบาๆแบบนี้ก็ไม่มีหมอบกูสู้คนมันมีคู่ 8 ยังไงก็แสดแน่ call ไปเล่น turn กันต่ออ่ะ turn เปิดออกมาเป็น 8 ครับ ตอนนี้พี่บูติดตอง 8 ไปซะอย่างนั้นนะดูดิ ใหญ่สุดใหญ่สุดเลยโอ้โห แต่เนียนเนียนตอแหลเนียนมากอย่าต้องไปลุ้นใบสุดท้ายว่าเป็นอะไรริเวอร์เปิดออกมาเป็น 2 โพดำโอ้โห ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าพี่เพชรเนี่ยพลิกกลับมานำติด flush ไปเรียบร้อยพี่บูที่เช็คมาเนียนก็คงคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะนำอยู่เอาอยู่แน่ยังไงพี่บูเลือกจะ bet ออกไปประมาณครึ่ง pot ให้ hand พวก top pair หรือ overpair call มานะคือแพ้ไม่กี่ hand ก็คือคู่ king king แล้วก็ flush เท่านี้เลยครับ ซึ่งการที่พี่เพชรเนี่ยเช็คมาที่ turn เนี่ยมันอ่านยาก เอาง่ายๆว่าไม่รู้เลยว่าในหัวมึงมีอะไรไพ่มึงเป็นอะไรอ่ะน่าจะไม่แน่ใจว่าตัวเองติด flush ถูกดอกหรือเปล่าครับอ้าวดูปุ๊บชัวร์ปั๊บก็จัดการ raise สวนหน้าไปทันที 560,000 เอาดี พี่วูเหมือน sense ดีครับ คิดไม่นานกูยอมหมอบดีกว่าแต่โดยดี โอ้โห ดูดิ เหลือเชื่อ คนเรามีตองยังหมอบถ้าเพื่อนๆครับ เป็นพี่วูเนี่ยถามจริงๆอะหมอบลงหรือเปล่านะ ดังนั้นนะครับ คลิปนี้คุณคิดเห็นอย่างไรเป็นคุณคุณทำแบบไหน คอมเมนต์มาได้เลยเต็มที่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับโป๊กเกอร์พากย์ไทยในเบลขอบสนามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Both sides, the pros and the non-pros.